รายการ Global ASEAN โดยกวีจงกิจถาวร และปิยรมย์ทรัพย์สุวรรณ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ B Asia กองทุนบัวหลวง โอกาสรับผลตอบแทนจากหุ้นในภูมิภาคเอเชีย ศูนย์กลางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก ขายครั้งแรก ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Global ASEAN ค่ะ วันนี้เช่นเคยพบกับดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณ และคุณกวีจงกิจถาวร เพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์หมาดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกวีคะ วันนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางสิงคโปร์เนี่ยเขาได้เริ่มทำการเคลื่อนย้ายศพของนายลีกวนยู อดีตนายกรัฐมนตรีและผู้ก่อตั้งสิงคโปร์ไปที่อาคารรัฐสภาแล้วนะคะ เรียกได้ว่าฝูงชนจำนวนมากเลยนะคะ ไปยืนเรียงรายรอดูพิธีกันนะคะ คุณกวีคะ คุณกวีไปอยู่ที่สิงคโปร์เนี่ยบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างคะ
คือผมเนี่ยไปประชุมที่สิงคโปร์ผมไปช่วงคืนที่อดีตนายกรัฐมนตรีลีกวนยูเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เสียชีวิตนะครับประมาณตีสามสิบแปดนาทีผมจำได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นผมตื่นขึ้นมาตีห้าแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานนะครับ
อืม
สถานีโทรทัศน์ของสิงคโปร์ก็มีข่าวออกมาแล้วครับนักข่าวของ
ค่ะ
Channel New Asia ก็ไปยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็อยู่ในสถานที่ต่างๆเตรียมรับมือแต่ในวันหลังจากเช้าวันนั้นเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่ามีอุบัติเหตุนะครับไฮเวย์ทัมลินนะครับรถติดเนี่ย สามสี่ ชั่วโมง ผมเนี่ยต้องไปประชุมเนี่ย คนที่มาประชุมล่าช้าทุกคนนะครับติดยาวเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปชนเอารถท้ายที่สิงคโปร์ถ้ามีอุบัติเหตุน้อยๆเล็กน้อยเนี่ยจะทำให้รถติดนะครับฉะนั้นวันวัน
ค่ะ ค่ะ
วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ข่าวของลีกวนยูเสียชีวิตนะครับทำให้ ปั่นป่วนพอสมควรการจราจรที่สิงคโปร์ ฉะนั้นเรามาดูวิธีนะครับการเสนอข่าวของของสิงคโปร์จะเห็นว่าการเสียชีวิตครั้งนี้สื่อมวลชนของสิงคโปร์เนี่ยมีการเตรียมพร้อมจะเห็นว่าการเสนอรายงานข่าวเนี่ยมีระบบนะครับ
ค่ะ
ในช่วงสามชั่วโมงแรกนะครับเท่าที่ผมติดตามดูจะพูดถึง ความมุ่งมั่นนะครับสิ่ง ที่ สื่อมวลชนของ สิงคโปร์จะเสนอก็จะพูดถึงคุณสมบัติของลีกวนยูในลักษณะที่มีความมุ่งมั่นที่อยากจะเห็นสิงคโปร์จาก
อืม
เกาะเล็กๆท่าเรือเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจเนี่ย
ค่ะ
มาเป็น เมือง หลวง ที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า metropolis เป็นศูนย์กลางการคลังของโลก
ค่ะ อืม
นะครับ เรียกว่าเล็กดี ลดโตนะครับฉะนั้น
อืม
message อันนี้เนี่ยจะออกมาชัดเจนมากนะครับประเด็นที่สองเนี่ยน่าสนใจเพราะว่า จะมีรายการเทปที่พูดถึง อตอนที่สิงคโปร์เนี่ยจะต้องแยกตัวจาก มาเลเซียนะครับแล้วก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ร้องไห้นะครับจะเห็นนายลีกวนยูเนี่ยเช็ดน้ำตาบอกว่าในชีวิตของผมเนี่ยจะ
ค่ะ
ไม่เคยคิดที่จะเห็นวันวันนี้
ค่ะ
แต่ก็อดไม่ได้เพราะหลังจากนั้นก็จะตามมาด้วยว่าการที่สิงคโปร์ตัดสินใจออกมานะทั้งทั้งที่ ไม่มีกองทัพของตัวเองแม้กระทั่งคนเดียวทั้งทั้งที่เป็นเกาะไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย เราก็ต้องสู้ต่อไป นะครับฉะนั้น เทปภาพต่างๆการประชุมต่างๆจะเห็นลีกวนยูเนี่ย เป็นผู้นำที่มีความเฉียบขาด
อืมค่ะ
นะครับ มุ่งมั่นนะครับนี่คือสองประเด็นที่ ชัดเจนมากแล้วก็บอกว่า เวลาตัดสินใจไปแล้วเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยน จะต้องเดินหน้าเพราะว่าสิงคโปร์ไม่มีอะไรเป็นทรัพยากรนอกจากคน นะครับ ประเด็นที่สามเนี่ย ก็คือว่า สิงคโปร์ได้รับการยอมรับ จากประชาคมโลกว่า เป็นประเทศที่ ปลอดคอร์รัปชันเป็นประเทศที่พัฒนา กลายเป็นประเทศที่ มีรายได้ถัวเฉลี่ย สูงกว่าหลายประเทศในยุโรปนะครับตั้ง ห้าหมื่นหกพัน กว่าเหรียญ ต่อหัวซึ่งสูงมากนะครับสูงกว่าสหรัฐอเมริกาซะอีกนะครับฉะนั้น ประเด็นนี้มีการตอกย้ำอยู่เสมอ นะครับ จะไม่แปลกใจเลยว่าตั้งแต่นี้ต่อไปนะครับ
ค่ะ
หลังสิงคโปร์ไม่มีลีกวนยูนะครับ จะมีการพูดถึง ความดีความงามของลีกวนยูในฐานะ ผู้สร้างสิงคโปร์พลิกชะตาชีวิตของสิงคโปร์นะครับให้เป็นประเทศพัฒนา อันหนึ่งนะครับติดแถวอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
ค่ะ
จะไม่มีใครพูดถึงด้านลบ ของลีกวนยูเด็ดขาดนะครับแล้วก็จะเห็นว่า สื่อที่นี่เนี่ยจะเป็นระบบมากการเสนอ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าในอาทิตย์ที่ต่อมาเนี่ยจะมีข่าว กุ๊กกิ๊กนะครับอย่างเช่นวันนี้ ข่าวก็จะมีการพูดถึงว่า ลีกวนยูเนี่ย ตอนที่เขาเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะมีกล่องแดงนะครับเล็กๆที่ใส่เอกสารซึ่งเขาจะส่งมาที่ทำเนียบก่อนนะครับเวลาจะมีการพูดคุยอะไรกันนะครับ ข่าวเหล่านี้นี่ก็จะออกมาแล้วก็ตอนนี้ก็จะเริ่มมีบทความของคนที่เคยทำงานพร้อมกับลีกวนยูและบทความนี้จะเพิ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ
เพราะว่าบทความของคนที่เคยทำงานร่วมไม่ว่าจะเป็นโทนี่ตันคนที่เป็นประธานาธิบดีของสิงคโปร์ในปัจจุบันแต่ผมเนี่ยสนใจมากที่สุดก็คือ เอ่อจดหมายเอ่อ บทความที่เขาเขียนถึงลีกวนยูนะครับของคุณสุเพรีย นาดาปาลันนะครับอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ ของสิงคโปร์ นะครับรัฐมนตรีท่านนี้เนี่ยรู้จักกับ ท่านเศวตศิลารัตน์อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยดีเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนรักกัน แล้วก็เขียนได้ดีมากคุณสุเพียดานาปรันเนี่ยเขียนถึงลีกวนยูได้ดีมากว่าเขาเนี่ย มีความคิดเห็นเนี่ยที่ไม่ตรงกับลีกวนยูหลายเรื่อง และบางเรื่องนี้เนี่ย ก็ไม่พอใจกันเลย แล้วเขาก็ยังยอมรับเลยว่าเขาเนี่ย ต้องออกจากคณะรัฐบาลเพราะว่าความรู้สึกไม่ตรงกันแต่ตอนนี้เนี่ยเขามา มองกลับไปบอกว่าเออที่สิงคโปร์เนี่ย ในอดีตนี่มีหลายๆเรื่องที่ลีกวนยูตัดสินที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาเป็นคนผิดเองนี่ เขาบอกลีกวนยูเนี่ยมีความคิดที่ก้าวไกลมีวัดวิสัยทัศน์ที่ เก่งมาก
ค่ะ
แม้กระทั่ง เฮนรี่คิสซินเจอร์เนี่ยเขียน คำไว้อาลัยบอกว่า มันเป็นสิทธิพิเศษจริงๆที่ได้รู้จักผู้นำคนนี้เพราะว่า เขามีวิสัยทัศน์แล้วก็มีพลัง ของการวิเคราะห์
ค่ะ อืม
การทูตการต่างประเทศได้ดีนะครับซึ่งทุกคนยอมรับนะครับเขาเรียกว่า เป็นบุคคลประวัติศาสตร์ของโลกด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
นี่นี่คือสิ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยจะออกมาจะไม่มีใครพูดถึงว่า ลีกวนยีลีกวนยูเนี่ย เป็นทรราช
อืม
ก่อนหน้านี้รายการนี้
เผด็จการ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
เผด็จการก่อนหน้านี้รายการนี้ตอนที่ลีกวนยูอยู่โรงพยาบาลเราก็มีการพูดถึงว่าลีกวนยูเนี่ยเป็นเผด็จการน้ำดี
อืม ค่ะ
ครับซึ่งสามารถสร้างความเจริญได้แล้วก็รู้จักไม่เหมือนกับเผด็จการในบางประเทศซึ่งน้ำเน่าแล้วก็ไม่ได้สร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศอะไรเอ่อ
อืม
มากเลยฉะนั้นสิงคโปร์นี่ชัดเจนแล้วก็แนวโน้มเนี่ย จะมาจะเป็นแนวของสื่อมวลชน ในอนาคตนะครับคือทุกสื่อจะมีการพูดถึงคุณงามความดีของของของลีกวนยูแล้วจะออกมา เรื่อยๆเพราะว่ามันมีการวางแผนที่ดีนะครับแล้วตอนนี้ก็จะมี บทความของพี่น้อง ตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคนที่ผมว่าเป็นประชาชนธรรมดานะครับ แล้วก็น่าสนใจมากผมคิดว่าทางพรรค พี เอ พี เนี่ยซึ่งลีกวนยูเอ่อ เป็นคนที่ก่อตั้งมานะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย คงจะพยายาม ฉวยโอกาสนี้นะครับ
ค่ะ
ที่จะสร้าง ค่านิยมความนิยมของพรรคเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ
ค่ะ
แล้วต้องนะครับผมเชื่อว่าอาจจะมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้อีกนะครับอาจจะเป็นต้นปีหน้าหรือว่าไงเพราะว่าเลือกตั้งครั้งสุดท้ายเนี่ยทางพรรคฝ่ายค้านได้ที่ไปหกที่นั่ง
ค่ะ
ซึ่งการเมืองของสิงคโปร์แล้วก็ถือว่าเป็นความล้มเหลวของพรรค พี เอ พี นะครับฉะนั้นในขณะที่ประชาชนกำลัง อารามอะไรอยู่กับของ
การจากไป นะคะของผู้นำ
นะครับของผู้นำ
ค่ะ
จะพยายามนะครับ
อืมค่ะ
ไม่ธรรมดาแล้วก็หลายคนบอกว่าสิงคโปร์จะเปลี่ยนไม่จริงหรอกครับสิงคโปร์เนี่ยผมคิดว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาบอกว่า ประเทศมันเข้าที่แล้ว เข้าที่
อืมค่ะ
เข้าที่แล้วแต่ถ้าลีกวนยูเสียชีวิตไปเมื่อยี่สิบปีก่อนสิ จะมีผลมากตอนนี้สิงคโปร์
อาจมีความเปลี่ยนแปลงอืม
อ่าตอนนี้สิงคโปร์เนี่ยเข้าที่แล้ว
อืม
คือมีไม่มีลีกวนยูเนี่ย ก็ไม่มีผลนะครับเพราะทุกอย่างเข้าที่ อาจจะมีบรรยากาศที่เปิดกว้างคือไม่มีผู้ใหญ่มาเฝ้าดูก็รู้สึกสบายใจแต่
อืม
ของอีเซียนหลุงนะครับมาเทียบกับคุณพ่อไม่ได้
ค่ะ
เป็นสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับผู้นำในภูมิภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ก็คือว่า เรามีผู้นำที่มีชื่อเสียงนะครับ มานานพอรุ่นลูกเข้ามาเนี่ยมีปัญหาไม่สามารถที่จะ มีบารมีหรือสร้างคุณงามความดีได้เท่ากับ บรรพบุรุษครับ
ค่ะที่คุณกวีว่าเนี่ยที่บอกว่าถึงยังไงเนี่ยก็คงไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยก็อย่างที่คุณกวีเคยบอกใช่ไหมคะว่าสิงคโปร์เขาถึงกล้าที่จะมองไปข้างหน้าถึงห้าสิบปีเพราะว่าเขาวางรากไว้แน่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็นี่เป็นประเด็นที่สำคัญที่รายการนี้เนี่ยมักจะเน้นอยู่เสมอว่า สิงคโปร์เนี่ยเขาต้องมองไปข้างหน้าแล้วเขาต้องตัดสินใจ เขาไม่สามารถชักเข้าชักออกได้เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เขาวางแผนนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยผิดกับ นิสัยแล้วก็วัฒนธรรมไทยเพราะว่าเรามีความยืดหยุ่นมากจนกระทั่งเนี่ยไม่มีแนวทางที่ชัดเจนสิงคโปร์เนี่ย เขามีแนวทางแล้วเขาทำทันทีฮะไม่มีการเปลี่ยนแปลงต้องชมเขาในประเด็นนี้นะครับส่วนเรื่องเสรีภาพเรื่องอะไรต่างๆการประชุมการประท้วงอะไรนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเรามาวัดผลกันที่ว่า เขาสามารถที่จะนำพาประชาชนเนี่ยไปสู่สภาพการอยู่ดีกินดีนะครับ อย่างรายการนี้เคยพูดนะครับว่าปัญหาสิงคโปร์ใน ห้าสิบ ปีข้างหน้าคืออะไร คือต้องมองขึ้นฟ้ากับมองใต้ดิน
อืม
คนก็จะงงว่าทำไมต้องมองขึ้นฟ้า
ค่ะ
มองขึ้นฟ้าก็คือตึกคอนโดไง เพราะที่จำกัด
ค่ะ
ที่พักอาศัยเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญ แล้วก็คนสิงคโปร์บ่นกันมาก ว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อ เคหะสงเคราะห์ของรัฐบาลเนี่ยแพงยิ่งขึ้นนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีประมาณ เอ่อ สองแสนห้าละ เอ่อ สองแสนห้านะ เหรียญสิงคโปร์ ถึงจะสามารถมี เอ่อ บ้านพักที่รัฐบาลช่วยได้ ตามจริงแล้วก็ไม่แพงเพราะว่าถ้าซื้อคอนโดของกลุ่มลงทุนเอกชนเนี่ยใช้เวลาใช้เงินเป็นล้านล้านเหรียญสิงคโปร์
ค่ะพบ
ฉะนั้นสิงคโปร์เนี่ยต้องมองไปข้างบน
อืม
แล้วส่วนมองข้างล่างก็คือเจาะใต้ดินลูกเดียว
อืม
เพราะว่าตอนนี้พื้นที่มันน้อยนะครับนี่คือ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบ ปีของสิงคโปร์นะครับ ที่ที่ผมติดตามมาแล้วก็มีการพูดคุยกันครับ
โอ้ยังดีนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ย ถ้าเกิดพื้นที่เป็นสิงคโปร์แล้วต้องเจาะใต้ดินนี่ยุ่งเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกนิดนึงน้ำยังท่วมขนาดนี้ คุณกวีคะ แล้ว เอ่อ สำหรับบรรยากาศเนี่ยค่ะ ในช่วงนี้เนี่ย คุณกวีได้สังเกตไหมคะว่าเขามีความโศกเศร้าหรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหมคะ
ความโศกเศร้าเนี่ยมีความโศกเศร้ามีเนี่ยส่วนมากเป็นคนจีนนะครับแล้วก็เป็นคนแก่อายุเนี่ยจะเกิน
อืม
ห้าสิบ ขึ้นไป เพราะว่าเขาเห็นติดตามผลงานจากเกาะสิงคโปร์ซึ่งเป็นท่าเรือเป็น เขตซึ่งไม่มีการพัฒนา เขาจะเห็นว่าความเจริญที่มีมา ห้าสิบ ปีเนี่ยผ่านขั้นตอนอย่างมาอย่างไร ฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยส่วนมากเป็นคนจีนนะครับ จะสนับสนุนลีกวนยูแล้วก็ร้องไห้อย่างชัดเจนนะครับ
อืม
ร้องไห้นี่แบบร้องไห้โฮเลยนะครับ เหมือนท่านผู้นำเกาหลีเหนือนะครับ
ค่ะ
ที่ถ่ายออกทีวี
อืม อืม
แต่ทางสิงคโปร์เขาจะพยายามมากที่จะไม่แสดงพวกนี้ออกมา เขาจะถ่ายเรื่อง เอ่อ คำไว้อะไร ถ่ายเรื่อง เอ่อ พูดถึงคำไว้อะไรจากผู้นำของโลก ว่าสิงคโปร์มีผู้นำที่ดีนะครับ เน้นประเด็นนี้มากกว่านะครับ อันนี้นี้น่าสนใจมาก เพราะว่ามันเป็น ไอ โอ คือ ไอ โอ นี่คือคือ Information Operation ซึ่ง
ค่ะ
ตามจริงแล้วรัฐบาลชุดนี้ควรจะเรียนจากสิงคโปร์นะว่าเวลามีในกรณีที่สิงคโปร์มีผู้นำเสียชีวิตในระดับนี้เนี่ยเขาเนี่ยมีการจัดระบบการให้ข่าวระเบียบข่าวเป็นอย่างไร ซึ่งต้องเตรียมไว้อย่างเป็นเวลานาน ผมเห็นแล้วผมชื่นชมมากเลยแหมน่าเล่นเป็นประเด็นรู้หมดเลยนะครับ
อืม
นี้ประกาศอย่างนี้ เดี๋ยวหนังสือพิมพ์ประกาศอย่างนี้
ค่ะ
เดี๋ยวออกมาอย่างนี้ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ อย่างที่ผมบอก จะมีของเรื่องกุ๊กกิ๊กของใช้ของ ลีกวนยูอย่างเช่นกล่องสีแดงอีกหน่อยก็อาจจะมีอาหารที่โปรดเวลาตื่นเช้าขึ้นมาทำอะไรก็จะสร้างให้มีความรู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วผู้นำคนนี้เนี่ย
ก็เป็นคนธรรมดาเหมือนคนทั่วไปใช่ไหมคะ
ก็สร้างตำนานนะครับว่าเขาเป็นคนที่รักชาติเหนือสิ่งใดเสียสละ
อืม อืม อืม
ทำงานไม่บ่นมีความซื่อสัตย์ทำเพื่อประเทศไม่หยุดเลยจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายอายุ เก้าสิบเอ็ด ปีนะครับฉะนั้นเนี่ยประเด็นเหล่านี้ไม่ใช่อยู่ๆมันเกิดขึ้นมานะครับมันมีการวางแผนแล้วก็ลีกวนยูเองก็น่าชื่นชมตรงที่ว่าเท่าที่อ่านดูนะครับจะพบว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่เปลี่ยนใจแล้วไม่ง้อใครแล้วไม่ชอบด้วยไม่ชอบก็คือด่าเช็ดเลยนะครับอันนี้คือต้องชื่นชมนะครับ
อืมค่ะพอพูดถึงเรื่องของความกินดีอยู่ดีเรียกว่าสุขภาพกระเป๋าเงินแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยคนสิงคโปร์มีคนจนไหมคะคุณกวี
มีครับคนจนก็คือคนที่มีรายได้ต่ำนะครับเพราะว่าอาหารการกินของสิงคโปร์ตอนนี้แพงที่สุดแพงกว่ากรุงโตเกียว
อืม
นะครับอย่างเช่นกินข้าวมันไก่เนี่ยข้าวมันไก่สิงคโปร์นะครับปกติแล้วเนี่ยเคยกินนะครับจานหนึ่งประมาณสี่เหรียญนะครับก็ประมาณร้อยหนึ่งตอนนี้เนี่ยกินจานหนึ่งนะครับก็ประมาณเนี่ยสามร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ โอ้
สามร้อยบาทเนี่ยคนสิงคโปร์มาประเทศไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยสบายเลยกินกันอิ่มหนำสำราญไปฟู้ดคอร์ท
อืม อืม
ฉะนั้นจะเห็นว่าคนสิงคโปร์มาเที่ยวเมืองไทยตอนสุดสัปดาห์นะ
ค่ะ เอ๊ะคุณกวีคะแล้วเอ่อในในประเด็นของสิงคโปร์เนี่ยมีคนตั้งข้อสงสัยว่าตอนนี้เนี่ยพื้นที่เขาน้อยมากเลยนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยเอ่อหลุมฝังศพอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องใช้พื้นที่มากในประเด็นของคุณลีกวนยูเนี่ยเหมือนกับเขาจะใช้คำว่าฌาปนกิจเป็นไปได้ไหมคะว่าเขาจะไม่ฝัง
ผมว่าเป็นไปได้ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากพื้นที่มีจำนวนจำกัดเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยพื้นที่มีทั้งหมดหกร้อยตารางกิโลเมตรเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทางสิงคโปร์ได้ขยายพื้นที่นะครับออกไปเยอะพอสมควรนะครับโดยการถมทะเลจนเรียกว่าติดเส้นชายแดนไปแล้วนะครับ
อืม
จำคงจำกันได้เราเคยพูดถึงว่าสิงคโปร์เนี่ยซื้อทรายเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับบาท
ค่ะ
ทรายนะครับเป็นล้านล้านคิวบิกเมตรนะครับ
อืม ค่ะ
ทุกประเทศเลยจากอินเดียอย่างนี้นะครับจากไต้หวันจากเวียดนามจากอินโดนีเซียเยอะที่สุดนะครับเพื่อที่จะมาถมที่นะครับฉะนั้นพื้นที่นี้เนี่ยเขาจะทำให้เห็นว่าลีกวนยูแม้กระทั่งเสียชีวิตไปเนี่ยก็ยังเป็นลีกวนยูอยู่
อืม แกบอกด้วยนะคะบอกว่าถ้าสมมุติว่าต่อให้นอนป่วยอยู่บนเตียงต่อให้นอนในหลุมศพแล้วแต่ถ้าเห็นว่าอะไรมันไม่ถูกไม่ควรเนี่ยเขาก็จะลุกขึ้นมาจัดการ
ใช่นี่คือสิ่งซึ่งลีกวนยูเนี่ยเขามุ่งมั่นตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าในอนาคตเนี่ยลีกวนยูจะมาหลอก เอ่อคนสิงคโปร์ป่ะบอกนี่นะอย่านะฉันน่ะเฝ้าดูเธออยู่นะ อย่ามาเบี้ยวนะสิงคโปร์เนี่ยนะเราจะต้องไม่ยอมใครทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือความรู้สึก หนึ่งเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยคือสิงคโปร์เนี่ยมีความรู้สึกของวาระแห่งชาติ ที่ดีเยี่ยมรู้ว่าประเทศต้องการอะไรนะครับตอนนี้ก็อดไม่ได้ที่จะ เทียบกับประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทย เรายังไม่มีการ ที่มาตั้งประเด็นว่าวาระแห่งชาติเนี่ย คืออะไรและเป็นของใคร มีคนพูดไหมมีต่างฝ่ายต่างพูดนะครับอันนี้น่าสนใจมากผมเนี่ยเวลาไปสิงคโปร์เนี่ยก็อดไม่ได้ที่จะมา มองดูที่ประเทศไทยว่าเออประเทศไทยได้ทำอะไรบ้างแล้วก็เราเป็นยังไงแน่นอนเราจะเทียบกับสิงคโปร์ไม่ได้สิงคโปร์เขาเป็นประเทศเล็กนะครับมีหกล้านกว่าคนนะครับ เอ่อล้านกว่าคนนี่ก็เป็นชาวต่างประเทศของประเทศไทยมีตั้งหกสิบเจ็ดล้านคนฉะนั้นมันเปรียบเทียบไม่ได้แต่เราเห็นบางอย่างที่เรามีโอกาสมาใช้ได้นะครับ
ค่ะในประเด็นของนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงเนี่ยค่ะคุณกวีคะคือเขาเนี่ยมันคือถึงแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นผู้นำที่ใครๆก็รู้แหละว่าเขาก็เข้มแข็งพอสมควรแต่ว่ามันก็ยังเหมือนกับยังมีเงาของพ่ออยู่นะคะคุณกวีคะแล้วมันเหมือนกับว่าต่อไปนี้เนี่ยพอไม่มีพ่อแล้วเนี่ยตัวเองต้องทำเองลำพังและตัดสินใจลำพังแล้วเนี่ยคุณกวีคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยค่ะจะเป็นยังไงต่อไป
ผมว่าตัวเขาเนี่ยคงเป็นนายกรัฐมนตรี วาระสุดท้ายแล้วล่ะจะต้องหาคนใหม่ขึ้นมาแล้วเพราะว่าเขาก็ยอมรับออกมาว่าตอนที่พ่อเขาอยู่เนี่ยเขาต้องการพ่อเนี่ยคุณพ่ออยู่เสมอสามารถให้คำแนะนำนะครับฉะนั้นลีกวนยู เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเสมอถึงแม้ว่าจะลาออกจากคณะรัฐมนตรีปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังในฐานะเป็นรัฐมนตรีรุ่นอาวุโสนะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้ของไทยก็มีแต่ไม่เป็นเป็นที่ทางการนะครับ
อืม
น่าสนใจมากก็คือว่าผมคิดว่าหลีเซียนหลุงเนี่ยจะประสบปัญหามากเพราะว่าหลีเซียนหลุงเนี่ยเป็น
ค่ะ
เอ่อเพื่อนๆเนี่ยเขาบอกว่าชื่อเล่นชื่อนายจืด
อ๋อ
จืดสนิทนะครับผมยังจำได้เลยเพื่อนผมเนี่ยเป็นนักข่าวของเอ่อ
ค่ะ
Straits Times เนี่ยเขายังบอกเลยนะครับว่านักข่าว Straits Times เนี่ยบางทีเขาจะให้โผมาบอกว่านี่วันนี้นายกรัฐมนตรีหลีเซียนหลุงนั้นจะไปเยือนโน่นเยือนนี่เขาจะใส่เสื้อโปโลสีแดงนะให้เขียนด้วยเพราะการใส่เสื้อโปโลสีแดงเนี่ยเท่ากับว่า เขาเนี่ย พยายามที่จะเข้ากับประชาชนคนหนุ่มคนสาวนะครับแทนที่
อืม
คือคนสิงคโปร์ผู้นำสิงคโปร์เนี่ย ไม่เหมือนคน คนไทยเราบ้าจี้ชอบใส่ชุด นะครับของสิงคโปร์เนี่ยเขาใส่เสื้อเชิ้ตปกติไม่ต้องผูกไทเพราะเขาถือว่าอากาศร้อน
อืม
ฉะนั้นประชุมคณะรัฐมนตรีรัฐมนตรีเนี่ยนายกเขาไปไหนใส่เชิ้ตปกติ เหมือนกับพม่าใส่สโลงนะครับ
อืมค่ะ
นี่น่าสนใจมากแล้วผมคิดว่าเออถ้าประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อชนะ ไอ้เรื่องเครื่องแบบนี้ได้เนี่ยก็จะดีประหยัดไฟฟ้าไม่ต้องเปิดแอร์ มากเพราะตอนนี้เราเปิดแอร์ยี่สิบสองทั่วประเทศ สิงคโปร์เขาเปิดยี่สิบห้าของญี่ปุ่นเนี่ยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดประหยัดไฟนะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่า เอ่อลีกวนยูเนี่ยก็ พยายาม ได้ทำหลายๆอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประเทศต่างๆตอนนี้หลายประเทศเลยส่งคำชมมาใหญ่เลยนะครับ
ส่งคำชมไปที่สิงคโปร์เนี่ยนะคะ
ใช่แล้วประเทศไทยน่าจะส่งคำชมไปก่อนเพื่อนผมมาเจ็บใจไม่หาย
อืม อืม อืม
นะครับพอเปิดออกมา ตีห้า น้อย ออสเตรเลีย อาเบิร์ตส่งมาเป็นประเทศแรก คือพวกนี้เขาเตรียมมาแล้วของกระทรวงต่างประเทศส่งช้าไปเขาน่าจะส่งเร็วกว่านี้เห็นเตรียมมาสองอาทิตย์แล้วนะครับ
อืม
เขาน่าจะจ่อไว้เลย นะครับของอย่างนี้เนี่ยเป็นผมผมจะเฝ้าไว้เลยเพราะรู้ว่าอาการมันจะงั้น แต่อย่างว่านะครับออสเตรเลียเขาก็เวลาเขาเร็วกว่าภูมิภาคฉะนั้นเวลาข่าวเสียชีวิตเนี่ย ตีสามสิบแปดนาที ประเทศที่ได้รับแสงสว่างเช้ากว่าประเทศอื่นเนี่ยก็คือออสเตรเลียเข้ามาแต่สำหรับเราเนี่ยใครส่งก่อนเนี่ยได้ก่อน
อ๋อ
นะครับของเราเนี่ยมัวแต่ชักช้า เราต้องเร็วในกรณีนี้เราต้องเร็ว นะครับ ผมยังจำได้ตอนที่ มีกรณีโศกนาฏกรรมนะครับที่นครนิวยอร์กเนี่ยประเทศอาเซียนที่ส่งคำอะไรนี่นะครับแสดงความเสียใจเนี่ยเร็วที่สุดคือประธานาธิบดีอาโรโยของสิงคโปร์เอ่อของฟิลิปปินส์
ค่ะ
พอเร็วเนี่ยเขาก็แสดงความมั่นใจเออฟิลิปปินส์เป็นเพื่อนเรานะโอ้โหเฝ้าพอเวลาเรามีทุกข์เนี่ยเขาก็แสดง ความเสียใจมาก่อนเลยนะครับกรณีไทยกับสิงคโปร์เราก็มีความที่เรียกว่า
อืม
สนิทสนมนะครับแต่เราก็
อืม
ช้าน่าจะเร็วนิวซีแลนด์เป็นอันดับสองครับ
อืมค่ะเอาละค่ะแหมพอดีเวลาของ Global ASEAN หมดลงพอดีนะคะเรายังต้องติดตามเรื่องของสิงคโปร์กันต่อไปค่ะวันนี้คุณกวีจงกิจถาวรและดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย